นะครับเรื่องของทักษิณชั้นสิบสี่เนี่ยมันผูกพันกับเรื่องของตัวลูกเขาที่ผ่านมาเขาเป็นผู้ไล่ล่านะไล่ล่าใครหุ้นส่วนคิดเอาเองแล้วกันวันนี้เป็นผู้ถูกล่า ใครเป็นคนล่าครับประชาชนเป็นคนล่า นะครับสถานการณ์กลับจากหน้ามือเป็นหลังมือไปเลยนะฮะตอนนี้ประชาชนคนไทยหูตาสว่างและ ได้เข้าใจอะไรมากขึ้น สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของชั้นสิบสี่ฮะเริ่มกระบวนการไต่สวนอย่างเป็นทางการของศาลฎีกาโดยใช้กฎหมายของศาลฎีกาแผนกคดียาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองซึ่งตอนนี้ก็เริ่มเป็นเรื่องเข้ามาแล้ว
ศาล ได้ไต่สวน ศาลได้ไต่สวน นัดแรก เอ่อได้จบไปเมื่อกี้นะครับ และคงจะมีคำสั่ง อะไรออกมาอีกเยอะ เดี๋ยวศาลคงจะแจกข่าวด้วยแต่ผมก็สรุปง่ายๆว่า วันนี้ศาลได้ถาม ทางไต่สวนทางราชทัณฑ์ ผู้บัญชาการราชทัณฑ์แล้วคงจะถามเรื่องเกี่ยวกับเรื่องข้อกฎหมาย นะครับแล้วก็มีวิธีการนำตัวออกไป ตรวจสอบร่างกายแล้วก็นำตัวไป โรงพยาบาล ว่ามีขั้นตอนยังไง แล้วก็มีหมายเพิ่มเติมเรียก พยาบาลแล้วก็ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องและทุกคนที่เกี่ยวข้องในตอนนี้รวมทั้งสมกและเอกสารอะไรทั้งหมดเลย และมีเพิ่มทั้งหมดอีกหกนัด ที่มีการไต่สวนเพิ่มอีกหกนัด นะครับเดี๋ยวศาลคงจะแจกเอกสารให้พวกผมคงจะอธิบายให้ให้ฟังได้สั้นๆแค่นี้ แต่ว่าวันนี้ละเอียดมากศาลให้ความเป็นธรรม แล้วก็ให้โอกาสทางทนายของจำเลยคุณทักษิณ ได้ได้ซักถามอะไรก็แล้วแต่ก็ทำความเข้าใจเอกสารจนครบถ้วน นะครับศาลก็ให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายแล้วก็ซักรายละเอียดทั้งหมด
จำเลยนี่ก็คนเดิมคือพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนะครับ คดีนี้เนี่ยเป็นคดีที่จะดำเนินการไต่สวนเพื่อบังคับคดี คือมีเหตุกรณีว่าคดีนี้เมื่อศาลมีคำพิพากษาให้จำคุกไปแล้วเนี่ย มีการบังคับโทษให้จำคุกจริงหรือไม่ ประเด็นของคดีเนี่ยอยู่แค่ ตรงนี้ ฉะนั้นวันนี้จะมีการไต่สวนหรือไม่เนี่ยก็ดูบุคคลที่ศาลได้ออกคำสั่งให้เรียกคำชี้แจงมานะครับ ก็จะมีราชทัณฑ์มีโรงพยาบาลตำรวจมีปปชมีทักษิณ ฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยต้องส่งเอกสารเข้ามา แล้ววันนี้ตัวบุคคลก็ต้องมาส่วนทักษิณเนี่ยก็เห็นว่าให้ให้ทนายความมานะครับฉะนั้น วันนี้ศาลนัดเนี่ย เป็นสองเรื่อง นัดเพื่อการไต่สวน นะครับแล้วก็นัดพร้อม ฉะนั้นส่วนถ้ามีมีพยานมาแล้วและศาลเห็นควรว่าจะไต่สวนศาลก็จะไต่สวน ส่วนที่ยังไม่มาก็ก็จะเลื่อนไป นะครับประเด็นของคดีอยู่แค่ตรงนี้ส่วนว่าพบว่า พบว่าการบังคับโทษ ยังไม่ถูกต้องไม่เป็นไปตามกฎหมายและใครเป็นผู้กระทำบ้าง อันนั้นศาลอาจจะลง ในรายละเอียดไว้แล้วก็จะไปดำเนินคดีกันอีกส่วนหนึ่งต่างหากนะครับ
ศาลบอกว่าไม่ไม่จำเป็นที่ตัวจำเลยต้องมาแสดงตัวที่ศาลนะคะก็แสดงว่ามีแนวโน้มที่คุณทักษิณจะไม่ปรากฏตัวที่ศาลฎีกาเลยจนจบกระบวนการไต่สวนใช่ไหมคะ
เอ่อตอนนี้นะครับคือกระบวนการไต่สวนของศาลเนี่ยนะครับศาลก็เรียกบุคคลต่างๆเข้ามานะครับฉะนั้นการมาปรากฏตัวของท่านเนี่ย หรือไม่ผมว่าไม่ใช่ไม่ใช่สาระสำคัญ สาระสำคัญคือท่านได้มอบหมายหรือใช้สิทธิ์ในการที่จะปกป้องสิทธิ์ของท่านแล้วก็ชี้แจงแล้วนะครับเพียงแต่ว่าการมาปรากฏตัวของท่านเนี่ยนะครับ มันมี มันมีสองด้านอย่างน้อยๆนะครับ ผมว่าเป็นเรื่องที่ เอ่อเราจะต้องดูว่า ศาลได้ออกหมายเรียกหรือไม่นะครับสองด้านที่ผมพูดเนี่ยผมขออนุญาตที่จะจะให้ความเห็นว่า คนที่จะขยายผลทางการเมืองก็มี คนที่ กระบวนการอีกด้านหนึ่งก็คือศาลก็ต้องเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยจำนวนมากซึ่งผมว่าไม่ใช่เรื่องที่ที่ควรกระทำนะครับ ดังนั้นเนี่ย ผมว่ามาหรือไม่มาเนี่ย ไม่ให้สาระสำคัญเพราะศาล ได้บอกอยู่แล้วว่าทนายทำหน้าที่แทนได้นะครับและท่านก็แต่งตั้งทนายมาแล้ว
ท่านท่านจะไม่หลบหนีใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ
ท่านจะไม่หลบหนีใช่ไหมคะ
ผมผมไม่ใช่ไม่ให้ท่านครับ
ทนายคะวันที่สี่กรกฎาคมนี้จะยื่นพยานในส่วนของทนายพร้อมเลยใช่ไหมคะวันที่สี่กรกฎาคม
ศาลอนุญาตให้ถึงยี่สิบสามครับวันสุดท้ายคือยี่สิบสามมิถุนายนนะครับ ฉะนั้นวันที่สี่วันที่สี่กรกฎาคมผมว่าผมน่าจะพร้อมแล้ว นะครับ
กรณีนี้เนี่ยมันเท็จมาตั้งแต่ต้นเนี่ยลองไปดูคำคำสัมภาษณ์ของคุณหมอใหญ่เนี่ยบอกว่าคุณทักษิณเรื่องความดันเนี่ยนะบอกว่าอาจารย์หมอโรงพยาบาลราชทัณฑ์ใช้ความรู้ความสามารถนะครับพยายามรักษาอย่างเต็มที่เนื่องจากมีบุคลากรน้อยอุปกรณ์ไม่มี นะครับพอเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์มาให้การภายหลังเนี่ย บอกว่านี่นะครับใช้เวลาสี่นาทีโทรไปหาแพทย์เวรนะ และใช้ดุลพินิจมาโรงพยาบาลตำรวจไม่มีหมอของโรงพยาบาลราชทัณฑ์มาเกี่ยวข้องเลยก่อนตัดสินใจสี่นาทีนั้นเห็นไหมเท็จตั้งแต่นะครับคุณหมอใหญ่โรงพยาบาลตำรวจเวลานั้นหลังจากนั้นเนี่ยพอกระดุมเม็ดแรกมันเท็จเนี่ย
ครับ
ก็เท็จเรียงตามกันตามลำดับ ทีนี้เนี่ยนะครับพอมาถึงบัดนี้เนี่ยคดีนี้มันก็จะได้เป็นตัวอย่างว่า นะครับการไม่ปฏิบัติตาม คำพิพากษา ไม่เป็นไปตามพระบรมราชโองการเนี่ย ก็ต้องกลับเข้าไปในเรือนจำใหม่เรื่องสองมาตรฐาน วันนี้เนี่ยครับต้องทำให้ประเทศมีมาตรฐานเดียว ไม่ว่าเนี่ยนะครับคุณจะใหญ่มาจากไหน แต่ต้องเล็กกว่ากฎหมายและเมื่อต้องคำพิพากษาเนี่ยต้องได้รับโทษตามคำพิพากษาและเป็นไปตามพระบรมราชโองการนะครับควรจะสร้างแบบอย่างนะครับอย่างที่ผมบอกว่า บ้านเมืองนั้นเนี่ยนะครับ ยากดีมีจนเราอาจจะเสมอกันไม่ได้แต่ความยุติธรรมนั้นจะต้องเสมอภาคกัน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นใครมาทั้งสิ้นนะครับชาวนากับอดีตนายกรัฐมนตรีถ้าจะต้องติดคุกก็ต้องติดคุกอย่างเท่าเทียม
ไต่สวนของศาลนะครับเริ่มต้นภาคเช้าก็มีการเชิญฝ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องฮะไม่ว่าจะเป็นหมอไม่ว่าจะเป็นพยาบาลไม่ว่าจะเป็นกรมราชทัณฑ์ได้เรียกเอกสารจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นปปช ซึ่งตอนแรกก็ปปชบอกว่ายังไม่ส่งนะตอนนี้ก็ส่งเรียบร้อยแล้วก่อนที่จะมีการไต่สวนในขณะที่อัยการ นะครับก็ยืนยันว่าอัยการไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมในขณะที่ ตอนนี้ก็มีการเรียกนะครับพยานอีกทั้งหมดยี่สิบปากฮะที่เกี่ยวข้องก็รวมทั้ง กรรมการสิทธิมนุษยชนรายงานที่เกิดขึ้นทั้งหมดเพื่อรายงานต่อศาลว่าทั้งหมดเกิดอะไรขึ้น นะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจนะครับก็คงจะเป็นเรื่องของการไต่สวนผู้บัญชาการเรือนจำนะครับที่มีการส่งทักษิณ เข้าไปยังเรือนจำดังกล่าว นะครับปรากฏว่าผู้บัญชาการเรือนจำก็ยอมรับนะครับว่าการส่งตัวทักษิณเข้าเรือนจำนั้นไม่ได้มีการส่งไปยังโรงพยาบาลของกรมราชทัณฑ์ และที่สำคัญไปมากกว่านั้น นะครับก็คือว่ากรมราชทัณฑ์พร้อมจะปฏิบัติตามคำสั่งของศาลหากมีคำพิพากษาออกมา หรือมีคำสั่งออกมาจากศาล นะครับศาลก็ตั้งคำถามว่าตกลงทั้งหมดเนี่ยได้มีการขออนุญาตศาลหรือยัง นะฮะนั่นคือประเด็นสำคัญที่เกิดขึ้น ในเชิงงานสังเคราะห์ผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้นะครับบางคนว่าวันที่สิบสามจบแน่ตัดสินเรียบร้อยทักษิณต้องหนี ผมเรียนหุ้นส่วนแล้วไงฮะโอ้ยอย่างกระบวนการอีกไกล นะตอนนี้เดือนกรกฎาคมทั้งเดือนเลย นะฮะไล่ไปเลยแต่เดือนแต่เดือนแต่เดือนแต่ละวันแต่ละวันทียิบ นะครับจะมีการไต่สวนเรื่องของชั้นสิบสี่เป็นสำคัญ นะครับ ป่วยทิพย์ไม่ป่วยทิพย์อดีตตุลาการก็บอกว่าไต่สวนแบบนี้รู้คำตอบหรือว่าผลจะเป็นยังไงเพราะศาลทำแบบละเอียดยิบ ทุกเม็ด นะครับ เห็นเชิงประจักษ์ สื่อมวลชนก็ให้รับฟังได้เข้าฟังได้จดออกมาได้นะครับให้แค่เฉพาะกระดาษปากกาไม่ให้โทรศัพท์มือถือเข้าไปในห้องพิจารณา ด้านหน้าก็เปิดให้มีการถ่ายทอดสด นะครับให้สัมภาษณ์กันได้บริเวณหน้าศาล นะครับซึ่งทำให้เรื่องนี้เป็นที่จับตามองของคนในประเทศและก็ต่างประเทศด้วย นะครับหุ้นส่วนจำได้ไหมผมเคยเรียนมาโดยตลอดนะว่าเรื่องชั้นสิบสี่เนี่ยวันที่สิบสามยังไม่ตัดสินนะหลายคนบอกต้องตัดสินมันยังไม่ถึงเวลา นะครับ ถึงแม้ว่าศาลจะใช้อำนาจนะครับตามกฎหมายในกรณีการดำเนินคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองไม่ใช่การดำเนินคดีอาญาตามปกติ ก็ตามนะก็ตาม นั่นหมายความว่าการไต่สวนคงต้องใช้เวลาในเดือนกรกฎาคมก็ว่ากันไปแต่ตอนนี้ศาลก็จะให้ส่งหลักฐานก่อนวันที่ยี่สิบสามมิถุนายน แต่เดือนกรกฎาคมอีกหกนัดนะครับก็ทำการไต่สวนหกวันติดๆกันเลยในเดือนกรกฎาคมเอาว่าจัดหนักจัดเต็ม นะครับส่วนทักษิณชินวัตรเนี่ยไปศาลก็ได้ไม่ไปศาลก็ได้ นะครับแต่สถานการณ์โดยรวมตอนนี้ทักษิณอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบาก ลูกก็อยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากปัญหากับเขมรอุงอิงก็ยังคงแก้ไขปัญหาไม่ได้บอกเข้าใจผิดนู่นนี่นั่นก็พูดอย่างเงี้ยบอกโอ้รู้จักกันดีสิพอพอมีจังหวะดีขึ้นมาตกลงกันได้ถอยทหารเอาโอ้รู้จักกันดี ผมดิฉันไปเจอพอถึงเวลาเขมรก็ตอบโต้คืนขึ้นมาบอกจะให้คนไทย อยู่ได้เพียงเจ็ดวันเวลาเหลื่อมกัน นะครับแล้วก็ตอนนี้จะตัดเน็ตไม่ให้ใช้เน็ตของประเทศไทยนะฮะ แล้วก็จะไม่ให้ใช้ไฟของประเทศไทยองค์อิงบอกโอ้เข้าใจผิดนะอ่อนข้อให้กับกัมพูชาซึ่งทำให้เห็นว่าตอนนี้มันเป็น failed state หรือรัฐที่ล้มเหลวผู้นำอ่อนแอประเทศก็อ่อนแอต่างชาติก็รุกราน นะครับเรื่องของทักษิณชั้นสิบสี่เนี่ยมันผูกพันกับเรื่องของตัวลูกเขาที่ผ่านมาเขาเป็นผู้ไล่ล่านะไล่ล่าใครหุ้นส่วนคิดเอาเองแล้วกันวันนี้เป็นผู้ถูกล่า ใครเป็นคนล่าครับประชาชนเป็นคนล่า นะครับสถานการณ์กลับจากหน้ามือเป็นหลังมือไปเลยนะฮะตอนนี้ประชาชนคนไทยหูตาสว่างและ ได้เข้าใจอะไรมากขึ้นการไต่สวนของศาลแบบเปิดเผยมาก่อนโอ้โหโจมตีศาลขี้แตกขี้แตนศาลตัดสินยังไงก็ผิด ยังไงก็ไม่ถูกจะต้องเอาพวกเขาถูกอย่างเดียวถ้าตัดสินว่าผิดเมื่อไหร่โดน นะทั้งส้มทั้งแดงมีพฤติกรรมในการกระทำเหมือนกัน ตอนนี้เห็นไหม ทุกอย่างกำลังเปลี่ยนไป ศาลไต่สวนแบบเปิดเผยศาลกระทำแบบตรงไปตรงมาสาเหตุที่สถานการณ์ของทักษิณตอนนี้ไม่ต่างอะไรจากหนูติดจัน นะกวางกับลูกกวางกำลังติดอยู่ในวงล้อมของพญาเสือ นะครับทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลเกิดจากความจริง ความจริงชนะทุกสิ่งและพึงเอาชนะความจริงด้วยการพูดความจริง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ